น้องลิซ่าสวยเก๋ไม่แผ่วค่ะ เล่นกับใจบลิ้งอีกแล้วนะคะ หุ่นเธอนั้นแซ่บเวอร์มากๆ มีการใส่แว่นตาทรงเก๋ค่ะ ใส่แล้วดูเท่มากจริงๆ ก็เห็นน้องลิซ่าค่ะ มีการมาอัปเดตรูปภาพใหม่ๆ ให้กับบลิ้งได้ดูแบบว่าให้ชื่นใจแบบฉ่ำปอดกันไปเลยเนาะ รูปเยอะค่ะ รูปสวยทุกรูปเลยค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ ของสาวๆblackpink จริงๆ ก็มีความเคลื่อนไหวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ที่พี่จีซูค่ะ มีบินไปนิวยอร์กคือยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเธอไปงานอะไรนะคะ ทราบแต่ว่าไปถึงที่นั่นแล้ว แล้วก็มีรถลิมูซีนคันใหญ่ค่ะ มารอรับเธอด้วย คงจะต้องตามดูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ พี่จีซูค่ะก็มีต้องเอ่อไปงาน ปารีสแฟชั่นวีคนะ ของทาง Dior ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านโรเซ่นั้นเมื่อช่วงเช้าค่ะ ก็มีบินไปปารีสฝรั่งเศสแล้วด้วยเหมือนกัน เจ้าแชงเนี่ยมากับแฟชั่นเท่ๆค่ะ เป็นเสื้อสูทสีดำนะคะ ตัวโคร่งๆเนาะ ใส่แล้วก็ดูเก๋ไปอีกแบบนึงนะคะ เธอออกเดินทางล่วงหน้าค่ะ ไปงานปารีสแฟชั่นวีคแล้วค่ะนะคะ ส่วนทางด้านเจนนี่ ช่วงนี้ยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวนะ แต่ว่าเอ่อก็มีงานตลอดนะคะ เพราะว่าเห็นมีงานถ่ายแบบให้กับแบรนด์ชักมูสนะคะ ที่เพิ่งลงนิตยสาร Harper Bazaar ของเกาหลีไปค่ะ แล้วก็มีโฆษณาตัวใหม่ของ Hera เนี่ยก็ออกมาแล้วด้วยเหมือนกัน สาวๆนี่มีงานกันตลอดเลยนะคะ แล้วก็ช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ ของน้องลิซ่าก็จะมีบินไปที่ฝรั่งเศสด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเธอต้องไปแสดงโชว์กับทาง Crazy Horse ใช่ไหม ก็แม้ว่าช่วงนี้ค่ะสัญญากับทาง วาย จี ดูเหมือนว่ายังไม่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าสาวๆblackpink ก็มีงานให้เราได้ติดตามตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม อ่ะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะคะ ของสาวๆblackpink มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า